สวัสดีค่ะ วันนี้เดินออกมารับเพื่อนสาวนี่ ไม่ไปเปิดร้านมาหาถึงบ้านเลย ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงแยะละฝอนมาถึงโอชุนด้าคิดดูไกลไหม ก็เลยเห็นนี่ต้นนี้สวยๆเหลืองๆพินเดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปกันนะคะ มาแบบสภาพปอนๆไม่ได้แต่งตัวสวยงามเลยนั่งหนา สวยไหม ทุ่งสีเหลือง เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างเนาะ ขออนุญาตลงก่อนนะคะ จ้า ลงเลยค่ะเขาอนุญาตแล้ว <laughs> สวยไหม เหลืองสวยมากเลยเนี่ยเขาไปทำน้ำมันใช่ไหมยุพิน
ทำน้ำมัน
เนี่ยยุพินบอกว่าเขาไปทำน้ำมันที่เรากินกัน
นี่ไปดูขวดเนี่ย
ตรงข้างขวดน่ะจะมี
อ่าขวด
สวยมาก ยุพินเข้าไปแล้วฉันถ่ายให้
เนี่ยมันเป็นน้ำมันต้นน้ำมันที่เอาไปทำน้ำมันพืชเนี่ยที่เรากินอ่ะ
เหรอ เสื้อกับดอกสีตัดกันน่าดูเลย <laughs> อันสีชมพูนั่นไม่ได้ทำน้ำมันนะคะ เสื้อเขาสีเหลืองนี่ทำน้ำมัน
มันเหมือน มันเหมือนผักกวางตุ้งบ้านเรา
ใช่ใช่ฉันก็ว่างั้นแหละ
มันกินเหมือนเลย
อ่ะเธอถือถ่ายให้ฉันมั่ง กล้องไม่ได้ถ่ายรูปนะ
อืม
ฉันจะยืนอยู่มั่ง ระหว่างหัวขาวกับดอกสีเหลือง
อืม
จะพัสซ่ากันไหมคะ มารับเพื่อนมาแบบนี้นะ สวยไหมยุพิน
สวยดี
สวยเนาะ
อ่า
โอ้ยผึ้งก็เยอะ สวยอ่ะ
เกสรดอกไม้ไงผึ้งมันดูดเกสรดอกไม้
<laughs> ใช่ไหม
เนี่ย
สวยมากๆ
มันเหมือนไอ้ผักกวางตุ้งบ้านเรา
พาเดินให้ดูใกล้ๆนะคะ
อร่อยดี
ไม่รู้ว่าจะโดนหญ้าไหนคันมั่งเพราะว่ามาในชุดแสกชุดนอนอยู่บ้าน เพื่อนโทรมาเข้าบ้านไม่ถูก
เพิ่งตื่นนอน
เปล่าตื่นนานแล้ว แต่ชุดอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน นี่นะคะ สวยมากเลย เหลืองยาวอลามไปยันนู่นแน่ โอเคนะคะ ให้ดูเล็กๆน้อยๆมีเพื่อนมาดีใจจัง ฉันอยู่บ้านคนเดียวก็เก็บฝาดบ้าน นี่สวยมากเลย ยาวเรียบๆไปนู่นเลย ตอนนี้ summer เขาก็จะปลูกต้นพวกนี้เนาะยุพิน ทุกสองข้างทางเวลาเราจะไปสต็อกโฮล์มหรือเราจะไป ตอนนั้นที่ไปกับหยวนน่ะ ที่จะไปเยอรมันน่ะ สวยอย่างเงี้ยสองข้างทางนี้เลยอ่ะ บอกหยวนฉันอยากลงไปถ่ายรูปจังไม่ยอมจอดรถให้ แล้วแต่นั่งมองชะเง้อเหมือนหมาเห็นเครื่องบินน่ะ <laughs> ไม่ยอมจอด สวยมากเลยเห็นไหมคะ สวยสวยนะคะ ให้ดูเล็กๆน้อยๆสวยสวยสวยเอียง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 หน่อยเอียงรูปหน่อยเอียงรูปหน่อย ให้ดูตามยาวด้วย นี่ โอเคนะคะ
ตรงด้านหลัง
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย